ไป พวกองค์เดียวครับแล้วก็มีครูท่านหนึ่ง ทำงานคู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันมานะครับ จนในวันหนึ่ง เออเขาก็คัดเลือกว่าโรงเรียนไหนที่มีการทำงานและก็ส่งเสริมศาสนาบ่อยๆก็โรงเรียนจุดเจดีย์ครับก็เข้ารับพระราชทาน ได้โล่กับโล่จากสมเด็จพระเทพ ท่านยังไม่ทราบเลยว่าเราได้โล่เพราะอะไร แต่เราทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับทำงานต่อเนื่องมานะครับกับกับท่านผอสาธิต ต่อไปท่านก็บริหารจัดการที่ว่าในโรงเรียนอนุบาลนครปฐม อนุบาลนครปฐมนะครับก็ ในเวลาหนึ่งก็คนเรานะครับต่างก็มีกรรมเป็นของตน จนอาจารย์ ก็รับงานต่อ ได้ทราบข่าวท่านผอท่านนี้ท่านทำงานดีเยี่ยมก็คือว่า เดิมทีไม่มีกิจกรรมหลากหลายครับพอท่านมาเป็นผอกิจกรรมเพิ่มขึ้น มีกิจกรรมกีฬาสีบ้างกิจกรรมอะไรต่างๆเด็กเขาก็ชอบเออสอบถามเลยครับก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่เข้าใจเด็กแล้วก็ทำงานเพื่อเด็กและเยาวชนเป็นการดี ผมก็ฟังเราก็มีลูกศิษย์ไปเรียนที่กับท่าน <laughs> ครับอันนี้คือคือคือความโดดเด่นของท่านปัจจุบันก็ยังเป็นผออยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ยังไม่เกษียณอีกกี่ปีครับ
ปีนี้ครับ
ปีสุดท้ายแล้วโอ้ทิ้งทวนด้วยการมาปฏิบัติธรรม ถือว่าสุดยอดของการสละนะสละตัดใจออกมานะนั่นก็ส่วนหนึ่งก็คือต้องมอบหมายให้คนที่ไว้วางใจได้
แล้วจะมีท่านรอง ท่านรองผอหมายท่านหนึ่งครับหมายเลขสามสิบห้าครับ
อ๋อ ครับ ไปทำงานต่อใช่ไหม
มาบวชด้วยครับ
มาบอกด้วยท่านไหนครับ อ๋อตัวเล็กนะแต่ใจใหญ่นะ <laughs> พอที่ไหนครับ
เป็นรองรองผอที่เรียนครับ
เป็นรองด้วยกันด้วยโอ้มาด้วยกันสุดยอดนะครับ อ่าแปลว่าใจเด็กเหมือนกันนะครับคนใจเด็กทำอะไรต้องเด็ดขาดเหมือนกัน เด็ดขาดในที่นี้การที่เราได้สละออกมาก็คือกล้าที่จะตัดสินใจทำกับขอชื่นชมและโมทนาบุญด้วยครับแล้วก็ท่านอื่นๆด้วยครับถือว่าแต่ละท่านไม่ธรรมดาเป็นข้าราชการด้วยนะ ภาระหน้าที่เยอะแต่ต้องตั้งสละเวลามาครับถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วกันเรามาบวชต่างๆนี่นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ที่เราทำทุกอย่างครับถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะด้วยความบริสุทธิ์ที่ทำนะครับบริสุทธิ์ หายากครับปัจจุบันนี้หายากแต่ก็ไม่เกินกว่า เพราะว่าใจบุคคลใดที่ทำด้วยการเอาศีลไปจับโดยเฉพาะศีลนะครับศีลห้า เออ ยากอยู่แล้วครับแต่ศีลที่สูงไปกว่านั้นยากยิ่งกว่าไปนั้น เพราะฉะนั้นชีวิตใดที่ปราศจากศีลปราศจากธรรมนะครับเป็นชีวิตที่น่าเสียเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับนี่นั้นก็ขอชื่นชมนะครับ ชีวิตที่ประเสริฐเป็นแบบไงครับก็คือ ความเป็นอยู่ที่ดำเนินไปด้วยจิตที่มีสติ สตินะครับมีปัญญาเป็นการเจริญธรรมไปในตัวด้วยครับ อย่างฆราวาสเนี่ยก็สามารถที่จะเจริญสติได้ครับ มีความรู้ตัวทั่วพร้อมในงานที่ทำนะ คือการปฏิบัติธรรมอยู่ทุกๆขณะ จะเป็นก้าวย่างที่ครูบาอาจารย์มาสอนก็เป็นเทคนิควิธีการนะเลือกเอาไปครับ เลือกเอาไปในขณะที่เราทำใดๆก็ตามนะครับทำให้เกิดธรรมะขึ้นเสมอ เมื่อไรก็ตามที่เราเจริญตามแนวทางอย่างเป็นพระก็เจริญตามแนวนะครับสติปัฏฐาน ก็คือการเอาสติเป็นตัวฐานในการประพฤติปฏิบัติ ในเวลาดังกล่าวนี้ก็ถือว่าเราได้ปฏิบัติธรรมไปในตัว นะครับ แล้วทีนี้ครับ อารมณ์คืออะไรในเวลาที่เราจะกำหนดจิตนะครับเขาบอกว่าอารมณ์ก็คือสิ่งที่จิตรู้ นะครับเจตสิกคือสภาพที่เกิดขึ้นทำไมเราต้องมาฝึกจิตครับ เพราะสภาพจิตเนี้ยมันมีดวงเดียวโอ้แต่ท่านอธิบายในอาชีพทำหลากหลายเลยครับเท่าไหร่กี่ดวงก็ไม่รู้นะ แต่จริงแล้วมันคือดวงเดียวเพราะอะไรครับมันเกิดทีละดวงทีละดวงเวลาที่ทุกท่านนั่งนั่งฟังผมเนี่ย เออบางคนก็คิดไปแล้ว โดยมีตัวเจตสิกมันมากำกับให้ไปปรุงไปแต่งไปหานู่นหานี่เรื่องดีบ้างเรื่องร้ายบ้างทำไมบางคนนอนแล้วไม่ค่อยจะหลับนะเพราะอายุอายุมากขึ้น นั่นเพราะว่าตัวเจตสิกปรุงแต่ง ไปเครียดลงล้นเรื่องนี้บ้างจุกกระจิบบ้างท่านจึงต้องมาฝึก ฝึกว่าอะไรครับฝึกโดยการเอา สติกำกับกับสิ่งที่เราจะกำหนดรู้คืออะไรพุทโธก็มี พองหนอยุบหนอ สัมมาอรหัง นะหรือว่ารูปนามความเคลื่อนไหวอย่างนี้ เพื่อให้จิต มันอยู่กับสิ่งสิ่งเดียวเรื่อยๆ เมื่อเอาสิ่งเหล่านี้อยู่กับสิ่งเดิมไปเรื่อยๆทีนี้เป็นไงครับ คือเราสามารถสั่งจิตได้ เจตสิกที่จะมาเสริมไปกระทำสิ่งที่มันไม่ดี มันก็ไม่กล้าทำเลยเพราะว่าจิตในเชิงดี มันจะอยู่กับสิ่งนั้นได้ได้นานมากกว่าก็กลายเป็นสิ่งที่ดีเป็นกุศลนี่ครับ นั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ที่มาฝึกเนี่ยต้องรู้ทางในเรื่องของการแต่ว่ารูปคืออะไรครับรูปก็คือสภาพที่ไม่รู้อะไร นะนั่งกำลังนั่งอยู่เนี่ย ถ้าปราศจากจิตหรือเจตสิกก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้เมื่อคนตายครับ ดังนั้นในการรูปเนี่ยก็คือเป็นสภาวะที่ทนทานอะไรนานๆไม่ได้ เจอร้อนก็ไม่ได้เจอน้ำก็ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาใช่ไหมครับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ที่เรามองไม่เห็นเพราะอะไรมันมีสถิติการเปลี่ยนคือการอะไรครับเคลื่อนไหว อย่างนั่งเมื่อกี้นั่งคุกเข่าสวดมนต์ไหว้พระมันมีอาการปวดแล้วก็พลิกพลิกไปพลิกมาเอาทีนี้มันนั่งเก้าอี้มันก็ขยับตัวเลย มันดีขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่าก็เป็นนี้อีกเป็นวัฏจักรนี้ เพราะฉะนั้นการที่รูปนั้น มี และมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงสภาพสุดท้ายก็จะดับไป มันไม่รู้อะไรเลยครับแต่จิตเป็นสภาพที่รับรู้รูป เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปฏิบัติธรรมนะจะนั่งสมาธิก็ตาม เดินจงกรมก็ตาม ท่านจึงบอกว่าเอาจิต ตามกำกับดูรูปเคลื่อนไหว เห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมเป็นธรรม จนเกิดความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงเป็นรูปก็ไม่เหลือ จิตก็ไม่เหลือครับ จนถึงสภาวะหนึ่งที่รู้ว่าไม่มีอะไรมาปรุงแต่งแล้ว ปรุงแต่งอะไรไม่ได้นั่นแหละครับ เป็นจิตของผู้ที่ปฏิบัติจนถึงขั้นสูงเรียกว่าเป็นระดับท่าน ระดับอริยะ นะ ทีนี้เรามาดูปุถุชนบ้างครับ ผมอาจจะหาข้อมูลก็แต่ละอย่างแต่ละอย่างมาอธิบายฟัง ปุถุชนคือใครครับคือผู้ที่หนาแน่นไปด้วยกิเลส จริงไหมครับ หนาแน่นด้วยกิเลสอยากโดยเฉพาะความโลภ ไม่มีคำว่าหยุดยั้งมีโฆษณาโน่นนี่นั่นโอ้โหมากมายกี่ปาถาครับ คนก็แน่นไปทุกที่ใช่ไหมครับยิ่งมีโซเชียลเนี่ยปัจจุบันเนี่ยโฆษณาไปถึงอาหารการกินต่างๆโอ้โหคนนี่เต็มร้านไปหมดเลย นั่นแหละแต่ถ้าจะถึงเมื่อไหร่ถ้าหากว่าปราศจากการปฏิบัติ ที่เป็นไปแบบนั้นเขาเรียกมีศีลนะครับรับรองครับ ความวุ่นวายเกิดขึ้นมากครับปัจจุบันโรคภัยไข้เจ็บเกิดจากการกินก็เยอะ นะรู้สึกว่าเบาท้องไหมครับเวลาปฏิบัติที่นี่สองสองช่วงเวลาฉันข้าว ไม่มีมื้อเย็นสบายนะครับมา หลับก็สบายรู้สึกว่าตัวเบาขึ้น นะแต่มันจะหิวนิดหนึ่งนะครับเอ่อหิวก็มีอย่างอื่นเนี่ยก็มีน้ำมี เอ่อน้ำเย็นน้ำอุ่นน้ำร้อนที่ทางวัดให้ความสะดวกสบายเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่เราจะให้กิเลสมันน้อยลงไปก็คือการรู้จักการควบคุม การควบคุมการรู้เท่าทัน อย่างเช่นเวลาที่พระจะปฏิบัติท่านก็จะมีคำว่าหิวเนาะ ปวดเนาะคันเนาะ วุ่นวายเนาะมีคำบริกรรมอยู่เพื่ออะไรครับเพื่อให้ตัวสติมันเกิดขึ้นมากำกับรู้เท่าทันกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น บางทีรู้ก่อนรูปนามจะเกิดขึ้นนะ แต่ละท่านบอกว่าปฏิบัติธรรมมันจะได้เยอะเหมือนกันในในการที่ครูบาอาจารย์แนะนำพร่ำบอกอีกส่วนหนึ่งก็คือการกำหนดก่อนที่สติจะจะมีกำลังก็ต้องอาศัยการฝึกฝึกหัด ฝึกหัดบ่อยๆนะครับฝึกตัวเองก็ได้นะครับฝึกตัวเองในเวลาที่เรา จะพัก ก่อนจำวัดอย่างนี้นะครับ สิ่งหนึ่งจะต้องทำครับก็คือเรื่องของการฝึกการให้ นะครับการให้ทาน สังเกตไหมครับเมื่อกี้ผมเดินผ่านตรงโรงครัวเนี่ย โอ้โหอาหารเยอะมากครับ ทราบว่าวันเมื่อวานไปบิณฑบาต โอ้เป็นไงครับบิณฑบาตรู้สึกรู้สึกสดชื่นไหมครับออกมาข้างนอกเออได้เห็นบรรยากาศข้างนอกญาติโยมเขาใส่บุญแล้วปลื้มใจครับ เออญาติโยมเขาใส่จริงๆเยอะมากฟักทองเอ่ย อะไรเอ่ยเต็มเลยครับผมยังเดินมากับท่าน พระครูบอกว่าน่าจะไปแบ่งปันนะเอาไปทานทั้งหมดกลัวจะเน่าหมด นะอันไหนที่เก็บไว้ได้ก็ อันไหนที่มันจะเน่าช้าก็ก็ทำอันไหนจะเน่าเร็วก็ทำก่อน นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการให้ทานเนี่ยมันเป็นจุดเบื้องต้นของของการที่จะขยายอะไรก็ตาม ขยายผู้คนขยายเพื่อนฝูงขยายแม้อะไรก็ตาม จากนั้นก็มารักษาศีลนะครับศีลนี้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปราศจาก วันนี้ก็ยินข่าวทางโคราชใช่ไหมครับเรื่องครูนะได้ยินใช่ไหมครับ <laughs> เร็วมากข่าวคราวด้านลบมันเร็วมาก เออมันเร็วมาก แล้วก็ยากไปกว่านั้นคือเรื่องของภาวนา ภาวนาไม่ใช่ต้องหลับตาเสมอไปนะครับ ภาวนาก็คือการ ทำสิ่งที่เราไม่เคยให้มีให้มีขึ้น อ่าอันไหนที่เราไม่เคยมีแต่เป็นต้องเป็นด้านกุศลนะครับไม่ใช่ด้านอกุศลนะครับภาวนาจะเป็นเชิงบวก ต้องเป็นทางที่ดีนะครับ นะ นะครับผม อ่านี่ครับเรื่องของการเจริญปัญญาคือการทำอะไรที่ก็ตามที่ให้เกิดโดยเฉพาะโลภะโทสะโมหะนะครับ อ่าค่อยๆค่อยๆละ เออค่อยๆละไป เพราะฉะนั้นในเรื่องของ ทำอย่างนี้ถ้าบอกว่าสิ่งที่ไม่ควรประมาทนะครับ มีอะไรบ้างครับหนึ่งการเจริญกุศล มีธรรมเป็นสิ่งที่ควรพิจารณาว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ พอเราบวชหลายวันเราสังเกตไหมครับว่า เราเริ่มเข้าใจธรรมะบางอย่างที่เราไม่เคยเข้าใจ เวลาที่มันสงบสงบเนี่ย จิตที่เป็นเชิงบวกก็จะเกิดขึ้นมาแทน ในส่วนที่เป็นเชิงลบมากกว่า นะแต่ถ้าอย่างเราอยู่เป็นฆราวาสมาเมื่อก่อนเป็นยังไงครับเชิงลบมากขึ้น อยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นมากขึ้นแต่พอมาบวชเนี่ยรู้สึกว่าอะไรต่างๆก็ชะลอตัวเบาตัวลงนะอันนี้ก็คือความไม่ประมาทในสิ่งที่ควรบำเพ็ญขึ้นฉะนั้น ปัญญาจะเกิดจากอะไรได้นะครับ ก็เกิดจากการได้ยินได้ฟัง พิจารณาธรรมเกิดจากการละธรรมที่ไม่ดีนะกลายเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะฉะนั้นสาระสำคัญของชีวิตของมนุษย์เรานะครับไม่ได้อยู่ที่การมีทรัพย์สินเงินทอง นะผมสรุปมาก็คือและไม่ได้อยู่ที่ว่ามีความร่ำรวยเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆเพียบพร้อม การได้หลับพักผ่อนหรือว่ามี ความติดข้องกับสิ่งต่างๆแล้วตายไป นะครับแต่นะครับชีวิตที่ประเสริฐคือการได้ทำอะไรครับ ศึกษาธรรม อบรมธรรม โดยใช้ปัญญาเพื่อที่จะปล่อยละวางกิเลส นะครับที่ตนอบรมได้สั่งสมมาเนิ่นนาน แล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยคุณงามความดี อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นคำเตือนให้กับทุกท่านได้ฟังแค่นี้ครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการ ที่เราได้มาบวชได้มาปฏิบัติอยู่ณสถานที่ดังกล่าวเนี่ย ถือว่าเป็นโอกาสเป็นบุญของเรา โอกาสที่นี้ก็พยายามที่จะทำให้เต็มที่นะครับ ผมก็อยากจะเตือนก็แล้วกันนะครับในโอกาสที่ได้ไป ได้ไปปฏิบัติ ได้ไปปฏิบัติธรรมได้ มีโอกาสได้ไป ต่างต่างประเทศมานะครับก็ไม่เยอะประมาณเจ็ดเดือนต่อเนื่องนะครับ ในรุ่นที่ผมได้ไปปฏิบัติก็คือเป็นกลุ่ม วิปัสสนาจารย์ซึ่งเป็นนักศึกษา นะครับหลักสูตรของปริญญาโท ทำไมเราจึง ไปในที่ประเทศพม่า จริงในประเทศไทยเราก็มี ประเทศพม่าเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะมีการปฏิบัติค่อนข้างจริงจังมาก ปฏิบัติจริงจังแล้วก็เอาจริงจัง แต่ก็ไม่ใช่ว่าส่วนที่ไม่จริงจังก็มีก็มีเหมือนกันนะครับก็คือด้านปริยัติก็มีเหมือนกัน แต่สำนักที่ปฏิบัตินี้ค่อนข้างที่จะสายตรงมาจาก พม่าก็คือสาย หลวงพ่อ พระทันตวิโรจนะนะครับเป็นพม่าอาจารย์เชนเย่เชียดอเซียดอคืออาจารย์ฝ่ายกรรมฐาน นะครับ ก็จะมีการปฏิบัติอย่างนี้ครับ การเดินก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็น แบบเอาสติอยู่กับการก้าวย่าง ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไป นะครับเป็นทำไมเวลาเดินต้องประนมมือครับ เพราะว่าเวลาที่เราแกว่งแขนนั้นบอกว่าใจมันจะไปตามมือที่เราแกว่ง ท่านจึงว่าเอาอยู่ที่หน้าอกแล้วกันเวลาเดินก็เอาสติจะได้ตามความเคลื่อนไหวของกายนะ เออการขบฉันที่โน่นก็จะเป็นพวกอาหารแบบพม่าครับ เป็นพวก มันๆนะครับหมูสามชั้นอะไรประมาณนี้แต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำชาเพราะอากาศเขาค่อนข้างเย็นนะครับก็จะเป็นโต๊ะแบบนี้ครับ แต่เวลาฉันอย่างนี้ครับที่ ไม่มีเสียงกระทบกัน ช้อนจานเงียบคนเป็นร้อยนะครับนั่นแปลว่าสติในการกำกับเนี่ย ต้องเพิ่มมากเท่าตัว นะการฉันคนเป็นร้อยก็ ให้ช้าลง กำหนดอิริยาบถที่นี่ได้กำหนดอิริยาบถด้วยไหมครับ อิริยาบถคือค่อยฉันแล้วก็กำหนดสติการเคลื่อนยกมาไปมองไปมอง บกหนอเที่ยวหนอเที่ยวหนอคือหนอก็คือ จนหมดแล้วก็ตักใหม่อาจารย์คงจะแนะนำเพราะว่าอาจารย์อาสุพิษก็มาจากสำนักเดียวกัน เอเย่เหมือนกันนะครับมาจากเทียดอและเวลาปฏิบัติเสร็จนะครับก็จะมามีการฟังธรรม การฟังธรรมคือสภาวะเกิดจากการปฏิบัติว่าเรา ได้เห็นธรรมอย่างไร แล้วก็จดบันทึกไปครับจดบันทึกเข้าไปในเอกสารของเรา เวลานั่งปฏิบัติต้องเป็นหนึ่งชั่วโมงครับ เดินหนึ่งชั่วโมงแล้วก็นั่งหนึ่งชั่วโมง ถ้า เมื่อจิต ที่เราฝึกบ่อยๆเข้ามันแก่กล้าทีนี้ก็เพิ่มเป็นชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งนั้นอาจารย์บอกว่า ไม่ต้องเคลื่อนไหวกาย กำหนดเวทนาเวทนาความปวดความเมื่อยความล้าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้น ให้กำหนดตามที่เขาเป็นแต่ไม่ใช่ให้เขาหาย ปฏิบัติกรรมฐานไม่ใช่ให้มันหายนะครับแต่ปฏิบัติเพื่อให้เห็นว่าจิตที่ไปกำหนดดูสภาวะแต่ละอย่างเขามีอาการเกิดดับอย่างไร นะครับเวทนาเนี่ยครับเวลาที่เขาที่มีจริงนะครับจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบนาที นะครับถ้าเป็นช่วงแรกๆยังไม่เป็นของจริงครับถ้าเป็นช่วงของแท้ต้องสี่สิบนาทีขึ้นไป ไปถึงช่วงชั่วโมง นะครับก็นั่งดูเวทนาไปนั่นแหละ ช่วงไหนเวทนามันจะแกว่งนะครับปวดแข้งปวดขาเมื่อยไปทั่วตัวร่างกายแต่พอนานๆขึ้นเขาจะอยู่ใน จดจ่ออันเดียวเลยเพราะว่าตอนนั้นสติเริ่มมีกำลัง เรื่องอินทรีย์ครับอินทรีย์ความเป็นใหญ่ที่นี่มันจะเจาะทีเดียวเลย จากดูเวทนาบางทีรายการเป็นช้อน เสียบเข้าไปที่ขาบิดซ้ายบิดขวามีอาการแบบโอ้โห ขาจะขาด บางครั้งมีอาการขามันใหญ่โตเท่ากับหลังคานี่นะ เออคืออาการของเวทนาที่มันแสดงปรากฏขึ้นมาในจิต ที่มันมีความพร้อมที่จะกำหนดรู้ ครับและเวลาที่มันจะจออยู่ประมาณเกือบชั่วโมงครับ
อืม
กำหนดปวดท้อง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 จี้เข้าไปแล้วจี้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 ตัดเออ
ไปเล่นอยู่
แต่ไม่พลิกนะครับนั่งดูจนกว่ามันจะเริ่มเบามันขึ้นมาสูงสุดครับทีนี้มันก็เริ่มเบาลงมาอาการเวทนาเบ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 ามันจะเบาไปทั่วร่างกาย เออทีเนี้ย ถ้าใครผ่านเวทนานี้ได้เขาเรียกว่ามีสภาวะเรียกว่าปีติครับ เกิดปีติซาบซ่านปีติแบบเบาแบบหนาแบบบางโอ้มีความสุขมากทีเนี้ยทีนี้เมื่อผ่านเวทนาไปได้ท่านจะนั่งเป็นชั่วโมงได้ สบาย นะครับแต่ถ้าไม่ผ่านไปได้นะครับก็คือนั่งเมื่อไหร่ก็จะมาตรงนั้น หรือว่านั่งเคยมาสี่สิบนาทีจะมาสี่สิบนาทีแล้วเราก็จะไม่บอกอ๋อยังไม่ไหวนะแต่พิการ แค่ออกไปแล้วคนคนพิการเกิดการปรุงแต่งไป นะครับเพราะฉะนั้นที่ที่นี่เขาทำจริงจัง ทำปฏิบัติได้นะครับระยะเวลา เจ็ดเดือนนะครับอย่างครูบาอาจารย์ที่ท่านไปปฏิบัติส่วนใหญ่ก็จะอยู่ครบสามเดือนบ้างห้าเดือนบ้าง แต่บางรูปก็อยู่เป็นทุกปีนะครับเพื่อที่จะให้ ให้เห็นธรรมที่แท้จริงว่าธรรมะคืออะไรนะครับ ธรรมะของการปฏิบัติกรรมฐานคืออะไร แล้วก็จะมีการสอบอารมณ์ มีการให้รู้สึกว่าเราปฏิบัติเราได้จริงไหม นะครับ คำว่ามรรคผลนิพพานมีอยู่จริงหรือเปล่า โดยการสอบถามของครูบาอาจารย์ผู้ที่เป็นอาจารย์ใหญ่ สอบอารมณ์ ทดลองให้พอดีว่าเราปฏิบัติถึงขั้นไหน นะครับเมืองไทยเราก็เริ่มมีครับมีหลายที่เหมือนกันถ้าสนใจก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีนะครับที่กรุงเทพก็มีหลายสำนักที่ท่านปฏิบัติแนวทางนี้อันนี้เป็นกิจกรรม หนึ่งครับของฤดูร้อนนะครับก็จะพา ลูกเณรบวชฤดูร้อนทุกปีครับผมจัดมาสามสิบปีนะครับจัดทุกปีพอช่วงเมษาก็จะเอานักเรียนที่เรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์เนี่ยไปบวชบวชเสร็จแล้วบางบางรูปบางคนก็อยากจะมาสืบต่อศาสนาก็จะมาเรียนต่อ มาเปลี่ยนพระภิกษุสามเณรมาศึกษาเรียนมาสืบทอดกันพระพุทธศาสนาก็คิดว่าถ้าเราไม่ได้ฝึกไม่ได้ฝึก อบรมหรือว่านำเยาวชนมา การปูพื้นฐานมันก็จะยากนิดหนึ่งบางทีก็จะ เริ่มจุดเริ่มต้นในการบวชก็ใช้เวลานานก็จึง ได้นำเด็กทั้งหลายมามาร่วมบวชด้วยก็มีท่านมงคลอันนี้ลูกท่านเองครับ ก็คือท่านเจเจก็เป็นพี่เลี้ยงไปด้วยครับอันนี้เดินมาจากกำแพงแสนครับ ก็ประมาณตัวร้อยกิโลครับเดินมาเรื่อยแล้วก็พักเรื่อย วันนี้เรามาพักวัดนี้แล้วก็ พักฉันน้ำปานะกันหน่อยฉันข้าวเรื่องวันเช้าบิณฑบาตโปรดญาติโยมวันต่อมาก็เดินต่อมาอีกนะครับ จากกำแพงแสนมาถึงที่วัดเราก็ใช้เวลาประมาณ เจ็ดวันนะครับเจ็ดถึงแปดวัน ช่วงนั้นเมื่อสองปีครับโควิดครับ จากโครงการที่นี่เสร็จปรากฏว่าอ้าวโควิดมาก็เลยต้องย้ายลูกเณรไปอยู่ที่นู่นเลยครับ เพราะว่ามันอยู่ในเมืองโควิดจะเยอะว่างั้นนะเขาบอกว่าบวชไม่ได้ต้องจัดสึกต้องให้เสร็จเราก็เลยต้องย้ายแล้วก็เดินมาเรื่อยๆครับจนมาถึงวัดพระปฐมเจดีย์ อันนี้มาจากวังตะกูครับ ก็แบกกดมานะ จริงแล้วอุปกรณ์เรามีเยอะครับแต่ว่าเราอาศัยรถมา อันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่อยากที่จะให้เขา ได้เรื่องอะไรนั้นได้มีโอกาสที่เข้า มีประสบการณ์อันนี้เดินทางไปปฏิบัติธรรมพาพระนวกะนะครับ พระนวกะหมายถึงแล้วว่าโอกาสที่จะได้ปฏิบัติอย่างอย่างยอดยิ่งเนี่ยค่อนข้างจะน้อย ผมก็จะมีกิจกรรมว่า เมื่อบวชแล้วต้องมีปริยัติ ปริยัติเสร็จต้องมีปฏิบัติก็คือต้องหาที่ท่านได้มีโอกาสปฏิบัติจริงๆเข้าปฏิบัติแบบเต็มคอร์สเลยครับเป็นที่เมืองกาญ อันนี้เป็นเป็นพระภิกษุเณรน้อยที่ประเทศพม่าที่ท่านศึกษาปริยัติอย่างเต็มที่ครับ เณรน้อย ขยันมากครับ ขยันยังไง ส่วนที่ปฏิบัติก็ปฏิบัติไปส่วนท่องก็ท่องไปครับเสียงจะลั่นวัดเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเณรไทยใหญ่ เณรพม่าบางหรือว่าเณรไทยใหญ่ค่อนข้างจะอึดดีกว่าเณรพม่า ก็จะมาศึกษาพระปริยัติแล้วก็ท่องดังนั่นนะอาจารย์ก็บอกว่า ท่านรำคาญไหม รำคาญอาจารย์ก็เสียงดังลั่นนะผมจะนั่งกรรมฐานเนี่ย หูท่านหรือเปล่าแล้วแปลใส่ใจเสียงทำไม ต่างฝ่ายก็ต่างทำหน้าที่เลยดิเราก็หูของเราฝ่ายนั้นก็ต้องของเขาเป็นทำการทำหน้าที่ของเราเออก็ใช่ เออเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ใส่ใจในการปฏิบัติของเราเองนะครับ อ่าอันนี้อันนี้เป็นเป็นภาพบางส่วนให้ท่านทั้งหลายได้เห็นนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ไปฝึกหัดทั้งความอดทนอดกลั้นนะครับเรียนรู้โลกกว้างขึ้นนะ คนประมาณเขาจะเวลากราบพระจะกราบหลับตากราบช้าๆนะครับ ลองลองปฏิบัติดูนะ อ่าอันนี้ก็เป็นภาพหนึ่งครับของการ เดินทางไปที่ห้วยขาแข้งครับเมื่อปีที่แล้ว โควิดถึงได้ไปครับ ถ้าไม่มีโควิดมีโอกาสได้ไปเพราะว่าทำงานด้านการเผยแผ่นะครับ ห้วยขาแข้งเนี่ยเป็น เป็นป่าค่อนข้างลึกใหญ่แล้วก็มีอะไรทุกอย่างที่ เกินคาดคะเนครับเราเดินทางไปทั้งหมดสิบท่านด้วยกันนะครับ ก็มีสัมภาระเป้ใหญ่ครับมันก็ตากแดดไป แต่ขากลับก็ฝางเพราะไม่ไหวน้ำหนัก เดินเท้าเปล่าไม่ใช่เท้าเปล่าครับรองเท้าไม่ต้องใส่หนามยาวขนาดนิ้วก้อยนิ้วโป้นิ้วก้อยหนามไผ่ บางจุดเนี่ยเป็นระยะเวลาสิบระยะทางสิบกิโล ไผ่ทั้งนั้นครับ อุจจาระช้างที่กองท่วม เยอะมากครับ มันเคย เราเคยเห็นสถานที่ที่เขาเคยเดินผ่านเขาจะเอาหลักไปสีสูงมากประมาณแค่เกือบสองเมตรนั่นคือว่าช้างก็ตัวใหญ่ แต่โชคดีครับเราภาวนาทุกครั้งว่าจะให้เจอเลยครับ ถ้าเจอก็ไม่รอดครับ ทั้งเสือทั้งสิงห์ทั้งควายป่าหมูป่าเดินไปนะครับไหลเลยครับวิ่ง กลัวคน อาจารย์บอกว่าเวลาไปอย่าห่างกันนะเคยมีหลงทางนะแล้วก็หายไปเลยครับ หรือบางครั้งโชคร้ายนะครับเจอฝูงควายป่ามันไล่ผิดพลาดเลยนะครับ มันไล่เลยนะครับเอาเป็นตายเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องป้องกันหนึ่งหลวงพ่อห้อยคอนี่ ใส่กระเป๋าอันที่สองคือหลวงพ่อคือตัวเราเลย ต้องเลี้ยงต้นไม้ เลี้ยงต้นไม้ให้ดีครับเนี่ย ตรงนี้นี่เราก็เดินทางไปเพื่อที่จะได้พัก ช่วงเหนื่อยๆครับเพราะว่ามันเหนื่อยจริงครับ ไม่มียานสัญญาณอินเทอร์เน็ต มีแต่ไฟฉายที่เราเตรียมไปแล้วก็มีสัมภาระบางอย่างที่เราจะต้องนำไปด้วยพวกเราโชคดีครับไปป่าตรงไหนก็ เหมือนกับว่าจะมีเจอลูกช้างครับ มันจะตามมาบอกอาจารย์ห้ามอยู่เกินสองคืนนะครับ ถ้าเกินไปกว่านั้นเป็นไงครับสัตว์ต่างๆมันเริ่มคุ้นเคยจะเข้าหา พอเข้าหาเมื่อไหร่ครับรอดยากครับจึงต้องสองวันเคลื่อนย้ายสองวันเคลื่อนย้าย ครับมีวันหนึ่งครับหลงทางเดินทั้งวันครับ ปรากฏว่ากลับมาที่เดิมครับ เป็นไปได้ยังไงเดินไปตั้งนานครับกลับมาที่เดิมเอ้า เป็นไปได้ ต้องพักอีกคืนหนึ่งครับ อ่าพักอีกหนึ่งคืนเพื่อที่จะ ตั้งหลักในการเดินทางเข้าป่าต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์คร่าวๆถ้าใครสนใจที่จะไปก็ติดต่อที่อาจารย์พลได้นะครับ ถ้าอยากไปผจญภัยหรือว่าเสือสิงห์อยู่ในป่าครบทุกอย่างธรรมชาติไม่ต้องทรมานครับลึกมากครับ แล้วไปถามว่าแล้วอยู่ในป่ามีอะไรแปลกๆไหม ผีโป่งผีอะไรต่างๆมีไหมแต่เก่าเคยมีนะครับผมเคยคิดระแวงเหมือนกันมีอยู่ช่วงหนึ่ง ไปแล้วบรรยากาศกลางคืนมันน่ากลัวโดยเฉพาะมันจะมีเสียงนกร้องครับมันเหมือนเสียงเด็กร้องครับว้า ว้า เหมือนเด็กร้องมาก ครับโอ้ยปวดมากเวลาปักกลดในต่างคนต่างอยู่ห่างกันยาวเคยไปประมาณนี้ก็ประมาณสัก เลยเรามาทั้ง เสานะครับ แล้วก็สิ่งที่หนึ่งก็คือไฟอย่าห้ามห้ามดับ ไฟต้องชั่วโมงหนึ่งเราต้องรีบมาก่อเพื่อเพราะอะไรเดี๋ยวจะมีเพื่อนมาเยี่ยม
อืม
เอ่อต้องบอกไว้ว่าเรามาดีนะ เพราะว่าช้างเขามีสัญชาตญาณอย่างคือว่า มีอะไรที่ผิดปกติเขาจะมา บางทีเหยียบนะครับเคยมีประวัติที่ว่าช้างเหยียบ ผมเลยครับเหยียบทั้งทำลายก็มีด้วยเพราะฉะนั้นจึงต้องมีสติมากเป็นพิเศษนะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ ก็หมดเวลาพอดีนะครับตามเวลาว่างก็พอสมควรอยู่เลยครับก็จะนิมนต์ท่าน อ่าท่านต่อนะครับ จะได้มาบรรยายต่อสิ่งประสบการณ์ดังกล่าวนี้ก็ฝากให้กับพระนวกานะครับถ้าบางท่านมีโอกาสไปบวชเข้ามา
อืม
ได้มีโอกาสได้ ได้เข้าถึงเรื่องของการปฏิบัติเข้าป่าบ้างธุดงค์บ้างนะครับ หรืออยากจะไปปฏิบัติสาย ปฏิบัติให้เห็นมรรคผลนิพพานจริงๆว่าชีวิตเราที่เกิดมา ถ้าเราไม่ได้อยู่ในศีลในธรรมแล้วก็ไม่ปฏิบัติถึงขั้นได้บรรลุธรรมถึงโสดาบันนะครับอบายภูมิยังเปิดประตูลับนะ แต่ถ้าเราได้มีโอกาสปฏิบัติจนถึงขั้นอริยะโสดาบันนะครับ เจ็ดชาตินะ เจ็ดชาติเราไม่ต้องไปสู่อบาย ประตูอบายปิดไปแล้ว ชาติต่อไปก็ขึ้นสู่ขั้นสูงต่อไปแต่ถ้ายังไม่ถึงขั้นนั้นมีสิทธินะไม่ว่าพระเณรก็ตาม อุบาสกอุบาสิกาหรือที่มีตำแหน่งการงานหน้าที่ก็ไม่รอดเพราะฉะนั้นการที่เราได้ปฏิบัติถึงขั้นดังกล่าวเนี่ยมันเป็นประโยชน์ของเรา เอาล่ะถึงชาตินี้เรายังไม่ถึงจุดนั้นนะครับแต่เราได้แนวทางในวิธีการนี้เนี่ยเราก็จะเดินไม่หลงทางนะครับเพราะฉะนั้นท้ายสุดนี้นะครับขออนุโมทนาสาธุครับกับ บุญกุศลใดๆที่ทุกท่านบำเพ็ญมา จะเป็นอดีตชาติก็ตามจนถึงปัจจุบันชาติ ก็ได้บุญบารมีนั้นจงเป็นพลวปัจจัยดลส่งให้ทุกท่านนะครับมีความเจริญงอกงามไพบูลย์ ที่จะเสร็จไปก็ขอให้เป็นบุคคลที่มีธรรมะนำพาชีวิตไปสู่จุดหมายปลายทาง ทางรอดของชีวิตก็คือการได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ไม่ได้อยู่ตรงที่เรารวยมีอำนาจหน้าที่นะครับ อยู่ที่ว่าเราได้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องดำเนินชีวิต ชีวิตก็จะเป็นสิ่งที่ประเสริฐสำหรับ ท่านคนนั้นครับขอโอกาสจงบังเกิดขึ้นในทุกท่านเป็นการทุกท่านทุกเธอ
สาธุ
การบรรยายเป็นเท่านี้ครับ
ขึ้นยืนนะ กราบ